Happy Land Group เป็นองค์กรที่มีวัฒนธรรมการทำงาน เพื่อให้พนักงานทุกคนมีความสุข และนำความสำเร็จสู่องค์กร ด้วยนโยบาย IRC IRC เป็นเครื่องมือให้พนักงานทุกคนได้นำมาใช้ในการทำงาน เพื่อการสร้างความสุขและความสำเร็จในการทำงาน โดยนโยบายนี้ได้มุ่งเน้นความสุขในด้านต่างๆ ดังนี้ ความสุขจากการได้รับผลตอบแทนที่ดี การทำงานที่ดีมีคุณภาพ ย่อมส่งผลให้พนักงานได้รับผลตอบแทนที่ดี ความสุขจากการมีความมั่นใจในทีมงาน เชื่อว่าทีมงานสามารถทำงานได้ดี ถูกต้องตรงเวลา ความสุขจากความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ในแบบที่ส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงาน การมีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมาย การทำงานแบบนี้จะส่งผลให้พนักงานทำงานกันอย่างมีความสุข ความสำเร็จ บริษัทมีผลลัพธ์ทางธุรกิจเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ และพนักงานเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นโยบาย IRC ที่เป็นวัฒนธรรมองค์กร มีเนื้อหาดังนี้
Integrity ตัวย่อคือ I หมายถึงการให้เกียรติคำพูดและทำให้ครบถ้วน เป็นนโยบายที่มุ่งเน้นสร้างความชัดเจนในการส่งงานและการประชุมที่ตรงเวลา โดยมีความหมายดังนี้ 1. ทำสิ่งที่คุณรับปากว่าจะทำ เริ่มต้นด้วยการมีความชัดเจนในการสื่อสาร เช่น จะส่งงานให้ทางอีเมล ในวันที่ 10 มิถุนายน 2558 เวลา 10 โมงตรง เป็นต้น และทำตามที่รับปาก 2. ทำในสิ่งที่ผู้อื่นคาดหวัง ความคาดหวังในตำแหน่งหน้าที่การงาน องค์กรและเพื่อนร่วมงานคาดหวังว่าคุณจะมีความรู้และปฏิบัติหน้าที่ได้ตามตำแหน่งงานของคุณ เช่น หากคุณมีตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ขาย ผู้อื่นก็คาดหวังว่าคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสินค้าที่คุณขาย ความคาดหวังในเรื่องการประชุม การประชุมจะต้องแจ้งเวลาเริ่มและเวลาเลิกประชุมที่ชัดเจน เมื่อคุณได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุม คุณต้องมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น รวมทั้งมีข้อสรุปชัดเจนจากที่ประชุม ว่าใครจะต้องทำอะไร เมื่อไร อย่างไร 3. สื่อสารกับผู้เกี่ยวข้องทันทีที่รู้ว่าทำไม่ได้ เช่น เมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ที่รู้ว่าจะไม่สามารถส่งงาน หรือเข้าประชุมได้ทันเวลาตามที่คุณให้คำพูดไว้ คุณต้องสื่อสารกลับไปยังผู้ที่รอรับงาน และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนให้ทราบทันทีที่รู้ และรับผิดชอบผลกระทบของการที่คุณไม่ได้ทำตามที่ตกลงกัน และหาแนวทางเพื่อให้การทำงานดำเนินการต่อไปได้ ทำให้ครบถ้วน หมายถึง สื่อสารข้อมูลที่มีความชัดเจนให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบตรงกัน และบันทึกลงตารางการทำงานของตัวเอง รวมถึงการส่งงานที่ถูกต้องครบถ้วน เป้าหมายสำหรับนโยบายนี้คือ องค์กรมี Integrity กับคู่ค้า 100% โดยนโยบายนี้จะสร้างความเชื่อมั่นในทีมงาน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความมั่นใจและความสำเร็จในการทำงาน
Racket Free ตัวย่อคือ R หมายถึง การพร่ำบ่นเรื่องเดิมๆซ้ำๆที่ทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ เป้าหมายของนโยบายนี้คือองค์กรปราศจากการพร่ำบ่น การพร่ำบ่นที่ไม่เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการบ่นกับตัวเองทั้งในเรื่องงานและเรื่องอื่นๆ เป็นการพร่ำบ่นอยู่คนเดียวไม่เกิดผลอะไรเลย เป็นการบั่นทอนจิตใจของคนที่พร่ำบ่นเอง ไม่ได้สร้างผลลัพธ์ใดๆ เช่น วันนี้ทำงานเยอะจัง เสียงดังจัง ไม่มีสมาธิทำงานเลย บ่นแล้วงานก็ยังเยอะเหมือนเดิม เสียงดังก็ยังดังเหมือนเดิม การพร่ำบ่นที่ไม่มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ การบ่นกับคนที่ไม่เกี่ยวข้อง คือการบ่นกับบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น A มีปัญหาเรื่องการส่งงานล่าช้าของ B ซึ่งมีผลกระทบทำให้ A ทำงานต่อไม่ทัน เพราะงานนั้นต้องรับช่วงต่อมาจาก B และ A ได้ถูกหัวหน้าเรียกไปพบในเรื่องของงานชิ้นนั้นที่ส่งล่าช้า ทำให้ A ทนไม่ไหวต้องนำเรื่องที่เกิดขึ้นมาพร่ำบ่นพูดให้กับ C ฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่าเป็นสาเหตุมาจาก B เต็มๆเลย ซึ่ง C ไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ ในขณะที่ B ก็ไม่ได้รับรู้ถึงปัญหาที่เกิดจากการส่งงานล่าช้าของตน เพราะไม่ได้รับการสื่อสารจาก A โดยตรง อีกหนึ่งการพร่ำบ่นที่ไม่มีประโยชน์ การบ่นเกี่ยวกับคนไม่ใช่งาน คือการบ่นเกี่ยวกับอุปนิสัยของบุคคล ไม่ใช่เรื่องงานที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเดิม คือกรณี B ส่งงานล่าช้า และ A ไปพูดกับ B ว่าเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ แทนที่จะพูดในเรื่องของการได้รับงานไม่ตรงเวลาที่ตกลงกันทำให้ทำงานต่อไม่ทัน ซึ่งก่อให้เกิดการโต้เถียงและความขัดแย้ง ถ้าพนักงานในองค์กรมีการพร่ำบ่นกัน กล่าวโทษกัน ก็คงเป็นองค์กรที่ไม่น่าอยู่ ผู้คนทำงานขาดความคิดสร้างสรรค์ในงาน และมีประสิทธิภาพการทำงานลดลง วิธีการขจัดแร็กเก็ตหรือการพร่ำบ่นมีดังนี้ 1. สื่อสารตรงกับผู้ที่เรามีเรื่องพร่ำบ่น 2. สื่อสารตรงกับผู้บังคับบัญชา ทั้งของเราและของผู้ที่เราพร่ำบ่น 3. พูดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำและสิ่งที่คุณคาดหวัง ให้เกิดความเข้าใจตรงกัน และมีความชัดเจน 4. มองหาวิธีการทำงานใหม่ๆ โดยเริ่มต้นที่ตัวคุณ Happy Land Group ของเรามีเป้าหมายให้องค์กรปราศจากการพร่ำบ่น เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี และส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ส่งผลให้พนักงานมีความสุขในการทำงาน และมีการพัฒนาการทำงานอย่างต่อเนื่อง
Completion ตัวย่อคือ C เป็นการสมบูรณ์แบบ หมายถึงการไม่มีเรื่องค้างคา ก่อนเริ่มงานหรือทุกต้นเดือนจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายและวางแผนงาน ว่าใครจะทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามเป้าที่ตั้งไว้ หลังจบงานหรือในทุกๆสิ้นเดือน เราจะต้องมีการ complete งานนั้นๆ ตามแผนงานที่ได้มีการตั้งเป้าหมายไว้ตอนต้นเดือน หรือก่อนเริ่มงาน
การ complete งานมีด้วยกัน 4 รูปแบบ แบบที่ 1 ได้ตามเป้าหมาย ทำตามแผน กรณีนี้เรียกว่าสมบูรณ์แบบ
แบบที่ 2 ได้ตามเป้าหมายไม่ทำตามแผน กรณีนี้ถึงแม้ว่าจะได้เป้าหมาย แต่ไม่ได้มีการลงมือทำตามแผนงาน เราต้องมองหาว่าอะไรทำให้ไม่ได้ลงมือทำตามแผนงานที่วางไว้ และสร้างการลงมือทำใหม่ในครั้งหน้า เพราะเป้าหมายที่ได้นั้นอาจเป็นความบังเอิญก็เป็นได้
แบบที่ 3 ไม่ได้ตามเป้าหมาย แต่ทำตามแผน กรณีนี้เป็นกรณีที่เราจะเห็นได้ว่า การวางแผนนั้นไม่สมบูรณ์แบบ เพราะเราได้ทำงานตามแผนทุกอย่าง หากแต่ไม่ได้ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย ให้มองหาว่าเราจะเพิ่มเติมอะไรในแผน เพื่อให้ครั้งหน้าทำได้ตามเป้าหมาย
แบบที่ 4 ไม่ได้ตามเป้าหมาย ไม่ทำตามแผน กรณีนี้ไม่ได้ดำเนินการตามแผนงาน และไม่ได้ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย การ complete ให้มองหาว่าอะไรทำให้ไม่ได้ลงมือทำตามแผนที่วางไว้ และสร้างการลงมือทำใหม่ในครั้งหน้า ซึ่งกรณีนี้เป็นกรณีที่ไม่ควรให้เกิดขึ้น ทำให้เสียเวลา ไม่สามารถปรับแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากยังไม่ได้ลองทำตามแผนที่วางไว้
เรามาดูตัวอย่างกัน ในเดือนกรกฎาคม 2558 ฝ่ายจัดเลี้ยงตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะขายงานให้ได้รวมทั้งสิ้น 10 งาน โดยแผนงานที่ฝ่ายจัดเลี้ยงวางไว้คือ เซลล์จะต้องโทรหาลูกค้าสัปดาห์ละ 100 ราย เพื่อเสนอขายงาน เมื่อสิ้นเดือนกรกฎาคม ฝ่ายจัดเลี้ยงก็ทำการ complete เป้าหมายการทำงานประจำเดือนร่วมกัน มาดูสิ่งที่เกิดขึ้น 4 กรณี จากการ complete เป้าหมายของฝ่ายจัดเลี้ยง
กรณีที่ 1 ขายงานได้ 10 งาน และเซลล์ได้โทรหาลูกค้าสัปดาห์ละ 100 ราย แบบนี้คือได้ตามเป้าและทำตามแผนงาน เรียกว่าสมบูรณ์แบบ
กรณีที่ 2 ขายงานได้ 10 งาน แต่เซลล์โทรหาลูกค้าเพียงสัปดาห์ละ 70 ราย แบบนี้คือได้ตามเป้าหมาย แต่ไม่ได้เป็นไปตามแผนงาน การ complete คือเราต้องมองหาว่าอะไรทำให้เราไม่ได้ลงมือทำตามแผนงานที่วางไว้ เช่น ไม่ได้ลงตารางการทำงาน และสร้างการลงมือทำใหม่ คือลงตารางการทำงานให้ชัดเจนและครบถ้วน
กรณีที่ 3 ขายงานได้ 7 งาน แต่เซลล์โทรหาลูกค้าสัปดาห์ละ 100 ราย แบบนี้คือไม่ได้ตามเป้า แต่ทำตามแผนงาน การ complete คือเราต้องมองหาว่าแผนงานที่เราวางไว้เหมาะสมแล้วหรือยัง ควรต้องปรับเพิ่มหรือเปลี่ยนแผนงานใหม่อย่างไร เช่น เพิ่มจำนวนการโทรหาลูกค้า หรือหาช่องทางการขายอื่นๆเพิ่มเติม
กรณีที่ 4 ขายงานได้ 7 งาน และเซลล์โทรหาลูกค้าได้เพียงสัปดาห์ละ 70 ราย แบบนี้คือไม่ได้ตามเป้า และไม่ได้ทำตามแผน การ complete คือ เราต้องมองหาว่าอะไรทำให้เราไม่ได้ลงมือทำตามแผนที่วางไว้ และหาวิธีการทำงานใหม่ที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้ทำตามแผนอีก
เป้าหมายของการทำ completion คือ ให้เรามองเห็นถึงช่องทางการทำงานใหม่ๆ ที่นำไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ มองเห็นการลงมือกระทำบางอย่างที่ขาดหายไป ที่ทำให้ไม่เกิดผลลัพธ์ ดังนั้นการ completion ก็ถือเป็นนโยบายอีกหนึ่งข้อ ที่จะทำให้เราพัฒนาการทำงานได้อย่างต่อเนื่อง และบรรลุเป้าหมายได้ในที่สุด
บริษัทขอให้พนักงานทุกคนนำนโยบาย IRC ไปใช้เป็นเครื่องมือในการทำงานเพื่อสร้างความสุข ความสำเร็จในการทำงาน IRC สร้างความสุข ความสำเร็จสู่องค์กร